สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนอ่าวิธีการสอนนะผม ให้อย่างแรกก็คือพิมพ์ขีด ind ครับผม อ่าเสร็จแล้วให้กรอก โอ โอ ซี ครับผม เป็นชื่อนอกเกมครับผม อย่างเช่นผมชื่อ Ghost ใช่ไหม หรือว่าชื่อ Saber อ่า ผมชื่อ Saber ก็ใส่ Saber ไป โอ ซี อายุเท่าไหร่ อายุ ยี่สิบห้า ครับผม เพศชาย อันนี้สำหรับข้อมูลของผมนะ ชื่อ Discord ชื่อ Discord ก็ใส่แท็กให้ขึ้นชื่อสีครับผม อ่า สมมติของผมอ่ะ ชื่อ Ghost นี่ครับ ชื่อที่เราตั้ง Discord อ่ะ เข้าใจปะอ่า แล้วเสร็จแล้วเราก็แท็กชื่อตัวเอง แล้วก็กด enter แล้วก็กด enter อีกทีหนึ่ง ลิงก์ Steam ผมให้เข้าไปที่ Steam นะผม อ่า ให้ก๊อปลิงก์ Steam ตรงนี้ครับผม โอเค แล้วก็กรอกวางเข้าไป แล้วก็ลิงก์ Facebook ให้ไปหา Facebook ของตัวเองนะครับผม อ่า พอหาเสร็จแล้วใช่ไหมอ่า อย่างเช่น facebook dot com slash อ่า ชื่อบลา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 อะไรก็ว่าไป อย่างเงี้ย อ่า ผมใส่ ผมลองใส่มั่วๆไปก่อนนะ ให้ทุกคนใส่ Facebook ของตัวตนของตัวเองนะ ไม่ต้องใส่ตามนะครับผม ทุกอย่าง ทุกอย่างเลย ไอ ซี ชื่อของคุณครับผม ชื่อในเกมก็เป็นทายัง ไอ ซี อายุเล่นเป็นแนวอะไร คนแก่ ถ้าคนแก่ก็ห้าสิบ ถ้าเป็นเด็กก็สิบขวบอะไรก็ว่าไปครับ ผมจะเล่นเป็นเอ่อวัยรุ่นยี่สิบ ไอ ซี บทบาทตัวละครนะครับผม บทบาทตัวละครจะเป็นอ่าอะไรก็ได้ ประชาชน ตำรวจ อะไร ตำรวจ หมอ ประชาชน อ่า ผมเป็นหมอ อันนี้ผมจะไม่ไม่ตอบนะผม ให้ทุกคนไปหาคำตอบเอานะผม ไปอ่านเอา อันนี้ก็ไม่ตอบนะครับผม ให้ไปหาเอา เสร็จแล้วให้เราเช็คให้หมดนะผมว่าผ่านไหม ชื่อของคุณ อายุ เพศ ชื่อ Discord เนี่ย ให้ให้แท็กให้ขึ้นอย่างนี้ อ่า ลิงก์ Steam ลิงก์ Facebook Interactor ก็คือ อ่า ในเกม ชื่อของคุณ อายุ บทบาทตัวละคร อ่า Quest Answer เอ่อ ก็คำถามและคำตอบ เราสามารถทำ story อะไรก็ตอบไว้ครับผม ถ้าตอบถูกก็คือพิมพ์คำว่า yes โอเคครับผม คุณได้ทำรายการสำเร็จแล้ว คุณก็จะได้ยศไป อ่า เป็นยศไวริสตรงนี้ครับผม โอเคครับผม ก็เสร็จแล้วครับ ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณครับ